มิสเตอร์คาร์สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะจะพาเพื่อนๆมาดู TOYOTA VIOS 1.5V ปี 2013 ค่ะ ราคานะคะอยู่ที่ 188,000 บาท ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ 5,100 บาท เดี๋ยวมาดูรอบๆตัวรถกันเลยดีกว่าค่ะ ด้านหน้านะคะ ไฟหน้าฮาโลเจน กระจังหน้าสีเดียวกับตัวรถค่ะ ไฟตัดหมอก และสเกิร์ตหน้าค่ะ เครื่องยนต์เบนซิน 1,500 ซีซี 109 แรงม้า ประหยัดน้ำมัน รับประกันไม่มีชนหนักไม่มีจมน้ำแน่นอนค่ะ มาต่อกันที่ด้านข้างนะคะ คิ้วกันสาด ไฟเลี้ยวกระจกมองข้าง และล้อแม็กขอบ 17 ค่ะ เบาะที่นั่งด้านหน้าและด้านหลังนะคะ เป็นเบาะผ้าสีดำค่ะ ด้านในนะคะ ระบบเซ็นทรัลล็อก กระจกไฟฟ้าออโต้ฝั่งคนขับค่ะ คอนโซลหน้าสวยๆ ไม่มีริ้วรอยเลยค่ะ จอ Android ขนาด 9 นิ้วค่ะ สามารถเชื่อมต่อวิทยุ FM AM และบลูทูธได้ค่ะ ระบบแอร์ค่ะ เกียร์ออโต้ 4 สปีด และพวงมาลัย power ค่ะ ไฟท้ายสวยๆ ไร้รอยแตก และกล้องถอยหลังค่ะ ค่ะจบไปแล้วนะคะสำหรับ TOYOTA VIOS หากเพื่อนๆสนใจนะคะ สามารถเข้ามาดูรถที่เต็นท์ได้เลยค่ะ เต็นท์อยู่ถนนกาญจนาภิเษกปากซอย 7 หรือจะ inbox เข้ามาสอบถามได้เลยนะคะสำหรับช่องทางการติดต่อที่หน้าจอเลยค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย